สวัสดีครับ ท่านผู้ที่สนใจ การปลูกทุเรียนทางภาคเหนือ ที่ได้เข้ามาแอวมาชมมาติดตามผม วันนี้ผมจะปามาอัปเดตทุเรียนที่ผมได้ลงปลูกไว้ วันที่ 1 มกราคม 2565 ผมมาถ่ายวีดีโอ อัปเดตวันที่ 8 มีนาคม 2566 ซึ่งผ่านระยะเวลาไปประมาณ 1 ปีกับ 2 เดือนน้อยๆนี่เนาะ ลองมาพอ
ครับ
มาแอลพอกันเนาะโอเคตามนี้แหละครับมาเลยครับ
ผม วันนี้ วันที่ 8 2566 ผมจะปามาอัปเดตทุเรียน แปลงหมู่บ้านพวงพยอมหมู่ 6 ตำบลหงหิน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา แปลงนี้ผมได้ลง ทุเรียนพื้นบ้านแล้วก็ ทุเรียนยอดพันธุ์ดีเนาะ ต้นที่เห็นนี่เป็นทุเรียนพื้นบ้าน ไอ้ต้นนี้ผมลงประมาณปีพ.ศ. 2562 หรือว่า 63 ผมจำไม่ได้ ครับ อันนี้ผมกำลังเอาตะกร้าวางนะคือกำลังเอายอดพันธุ์ดี เข้าทาบไว้ ผมอันนั้นวิธีการเดี๋ยวผมจะ มีคลิปให้พร้อมกันเนาะ ผมจะปามาพอเดินไปพอนี่ แถวนี่แถวซ้ายมือ แถวขวามือนี่พอแล้วครับ ขวามือนี่จะต้นใหญ่น้อยนี่สูงทุเรียนพื้นบ้านครับ ผมว่าน่าจะสูงประมาณน่าจะเกิน 5 เมตรนะครับ อันนี้ลงปี 2562 ผมเพาะเอง ซื้อเม็ดทุเรียนบ้านมาเพาะลงถุง ครับ มาเพาะลงถุงเอง แล้วก็เอามาลงถุงเสร็จแล้วก็เอามาปลูก ทุเรียนพื้นบ้านครับตัวนี้ พอผมปลูกในสวนทุเรียนไม่ใช่สวนลำไยเนาะ วันนี้ถ่ายตอนมืดน้อยเพราะ มาภารกิจ เสริมยอด ก็เลยมีเวลาจำกัด อันนี้ยอดพันธุ์ดีครับ ตัวนี้หมอนทอง หมอนทองผมลงต้นกู่ อันนี้ซ้ายมือหมอนทอง ขวามือเป็น กบสวน ตอนนั้น ผมเอาลงเมื่อ วันที่ 1 มกราคม 2565 ยอดพันธุ์ดีสวนนี่ลงเมื่อ 1 มกราคม ตอนนี้ถือว่าสูงขึ้นจัดเยอะแล้วครับเนี่ยนะ ผ่านมา วันนี้ 8 มีนาเนาะ กับปีก็2 เดือนประมาณนั้นนะประมาณ2 เดือนนิดๆเนาะ อันนี้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับเด้อ อันนี้ก็ต้นกูเหมือนกันนี่ผมลงไว้ 1 มกราคม 65เหมือนกัน ซ้ายมือเป็นจันทบุรี1ขวามือเป็น ผมไม่แน่ใจต้องดูป้ายจืมครับ จำไม่ได้ น่าจะจันหนึ่งนะตรงนี้ ครับ ก็ถือว่าสูงขึ้นจะเยอะ ต้นนี้เป็นทุเรียนบ้านผมกำลังเสริมยอดอยู่ เอายอดใส่ ต้น นี่ก็ทุเรียนบ้าน กำลังเอายอดไม้ใส่เนาะครับเนาะ ส่วนนี้ผมจะมีทุเรียนบ้านครับ ที่ผมลงเม็ดไว้ แล้วก็ทุเรียนยอดพันธุ์ดีเนาะ ต้นนี้ผมเอา ยอดพันธุ์ดีไว้ซ้ายมือแล้วขวามือเป็นทุเรียนบ้าน ก็เลยกลายเป็นต้นกูนี่ซ้ายมือเป็นเม็ดในยายปัง ต้นนี้บ่งามเท่าใดเพราะว่ามันมีต้นมะพร้าวนี่เฮา ปลูกใกล้เก้ามะพร้าวดีหนึ่งเก้ามะพร้าวเก้าไผ่นี่ถึงบ่ดีแต่ครับ หากมันมาไก่มันมาขโมยกินน้ำหมดนะ กินน้ำกินอาหารหมด ต้นเลยบ่ค่อยงามเท่าใด จะได้มันมาผมลอง เอาขำบกซับๆพอหากมันมาหางเพศอ่ะ บ่ท่าครับ อย่างที่สองคืออยู่ ปลูกกับเก้าลำไยเนาะ มันคุมมันตึ๊บแก เพราะว่าเขาจะขอคนเฒ่าคนตัดมันยังมือตัด <laughs> แกอย่าเอาลำไยไอ้ลำไยเขาก็จะเอาทุเรียนมันค้านกันอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นทุเรียน ยอดพันธุ์ดีครับ ซ้ายมือนี่เป็นจันทบุรีหนึ่ง บอกให้งามตัวไหนเพราะมันคุมเนาะ อันนี้ นี่เป็นไอ้หมูสังคิง น่าจะสูงประมาณ1 2 2 เมตรปลายนะครับ2 เมตรปลาย อันนี้ลงต้นคูเหมือนกันนะนี่เป็น จันทบุรีซ้ายมือจันทบุรี6ขวามือนี่เป็นไอ้ อย่างนี้ ป้ายจื่อร้านล้างเรือนเดี๋ยวต้องดูเหมือนกันเนาะ จำได้ อันนี้หมอนทอง หมอนทองครับ เสริมรากนะ ผมไอ สูตรผมก็คือว่าเอา ต่อทุเรียนพื้นบ้านแล้วก็เอายอดพันธุ์ดีมาทาบ ผมจะพยายามจะทำที่นี่นะเพราะว่าบ้านเฮามันต้องทำที่นี่แหละผม อันนี้ก็ลงใหม่ฮะลงเพิ่งจะปลูกกี้เนี่ย ผมเอาทุเรียนพื้นบ้าน3ต้นมาไว้ด้วยกันเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นสามต่อ อันนี้ก็ทุเรียนพื้นบ้านเพิ่งจะลงสองอันนี้เพิ่งลงวันนี้2หลุม ลงใหม่ หลุมละ3ต้น อันนี้น่าจะเป็น น้ำดำผมไม่แน่ใจบอกใครงามเพราะว่าปีนี้น้ำท่วม ตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมปีนี้กูเตียมท่วมสักเตีย นี่น้ำท่วมจนว่าใบเหลืองหมดนะครับแต่ว่าบ่ตาย ยังรอดอยู่ น้ำท่วม บ่เคย บ้านพงพยอมบ่เคยน้ำท่วมแต่ปีนี้น้ำท่วมนะครับ อันนี้2ต้นนี้ก็น้ำท่วมเหมือนกัน แต่รอดมาจันหก มัน เป็นปีที่น้ำท่วม นี่เป็นทุเรียน พื้นบ้าน ต้นได้สูงเกิน3 เมตรครับ ผมก็ทุเรียนพื้นบ้านสองต้นผมเอาพันธุ์ดีมาใส่นี่นะ พอดีผมเสริมทุเรียน พื้นบ้านมันสูงตอสูงหน่อยผมก็เลยเอายอดใส่ไว้สูงเอาถังมาตั้งนี่ อันนี้ก็เป็นทุเรียนพื้นบ้านเหมือนกัน เอายอดมาเสริมนี่ มันโล่งแก่ผมก็เลยเอาใบ กลัวตะกร้ามันห้อนมันอยู่สูงเนาะ ก็เลยเอาใบมะพร้าวมาปกไว้ ทุเรียนพื้นบ้านผมเอายอดพันธุ์ดีมาเสียบ นี่ครับหน้าตัวนี้น่าสูงประมาณ2 เมตรปลายน้อยๆปอดแฮม ปอดเห็นเก้าไผ่มั้งครับ บ้านอื่นเหมือนมีเก้าไผ่มันบ่ค่อยดีเท่าไดครับ เอาทุเรียนผมตายไป2ต้นหากมันมาไก่ อันนี้ตั้งหลังอยู่ใกล้เก้าไผ่มันนี่บ่ค่อยงามเท่าไรครับนี่ ผมก็เลยไอ้ต้นนี่มันตายผมก็เลยมาลงที่สามต้น เอาทุเรียนพื้นบ้านมาลง เสียดายจันเจ็ดตอนนั้นเอาจันเจ็ดมาลงนี่ตายแล้ว อยู่ใกล้เก้าไผ่นี่หากมันมาครับ ดินมันนี่แห้งหมดผมว่าจะ เดี๋ยวผมว่าจะขุดเซาะห้องอยู่นะ อันนี้ก็เพิ่งลงวันนี้เหมือนกันเอาทุเรียนพื้นบ้านมาลง3ต้น เอาต่อทุเรียนบ้านมาลงก่อน ตอนนั้นหลุมนี่เป็นกบพิกุลนะ ตายละ โอ้เสียดายครับมัน อยู่ใกล้เก้าไผ่นี่หมดดีแต่ โอ้มาดูต้นนี้นี่ ต้นนี้งามขนาด ทุเรียนผมไม่แน่ใจว่าเป็นทุเรียนบ้านหรือว่าทุเรียนอะไรอย่างนะครับยอด ผมก็เลยเอายาวลิ้นจีเสียบยอดลงไป แต่ว่าทั้งข้างนี่ผมยังไม่รู้มันเป็น ไม่แน่ใจว่ามันเป็นพันธุ์อะไรอย่างผมก็เลย เลยเอาเสียบไปบางส่วน 3-4 ต้นนี่อยู่นี่ครับ จุ่มกันอยู่นี่ เนี่ย นี่คือสวนที่อยู่ หมู่บ้านเนาะในหมู่บ้าน มันมีถึงต้นงามต้นบางงาม อันนี้ก็บางงามนะ คือว่าผมบ่ได้ดูแลรักษาเนาะ ไปทำงานอยู่กรุงเทพ กลับมาบ้านปีหนึ่ง อาจจะครั้งสองครั้ง มาทำระบบน้ำให้ พ่อแม่พ่อ นี่ต้นนี้ก็เสริมเหมือนกันต้นนี้ เดี๋ยวจะทำจะดึงกิ่งมาลงอยู่ คือระบบน้ำ สำคัญครับ มันแห้งไอ้ระบบน้ำผมเสียไป ประมาณ1 เดือนน่ะทำให้ต้นไม้ผมตายไป2 ต้น เพราะคนเฒ่าคนบอกว่ามันเสียเนาะ แกก็เลยไม่ได้มาดูไง <laughs> ทำต้นทุเรียนไม่ได้มาดูปั๊บมันก็เลยไม่ได้รดน้ำเนาะ ก็เลยทำให้ ต้นทุเรียนผมตายไป2 ต้นตีอยู่ติดเก้าไผ่นะ ไก่แจ้ ขอจบตัวนี้นะครับเด้อ